วันหยุดค่ะมื้อนี้เพื่อนๆ ใกล้จะบ่ได้ทำงานอีกแล้วค่ะ จะได้ล็อกดาวน์อีกแล้ว เดี๋ยวจะมาช้อปปิ้งก่อนค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่มันจะล็อกดาวน์ เดี๋ยวบ่ได้ช้อปปิ้งกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าซูจะได้อิหยังแหน่หลังจากช้อปปิ้ง โอ้ย thank you <laughs> รถจอด โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูเข้าไปเดินเบิ่งข้างในก่อนเด้อค่ะเนาะ บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปหม่องนั้น หม่อง retail บ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวสิมาใน town เดี๋ยวซูจะมาใน town เนาะค่ะเนาะ จะไปเดิน เดี๋ยวซูใส่แมสก่อน แป๊บนึง มาใน town ดีกว่า จะได้อีหยังบ่เพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งกัน บ่ขึ้นลิฟต์พี่น้องเอ้ย ให้ข่อยย่างแหม <laughs> โอ้ย เดี๋ยววันพฤหัสก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้ว ก็ต้องฟ้าวมาช้อปปิ้งก่อน เดี๋ยวมันจะบ่ได้อีหยัง ปิดไปแล้วก็อด นี่ค่ะเพื่อน ฮะ เพื่อนเอ้ย บ่มีอีหยังโดนใจเลย ตั้งใจจะมาเอาเสื้อผ้าไว้แต่ใส่แหน่ บ่ได้ช้อปปิ้งมาพักหนึ่งค่ะ บ่ค่อยได้อีหยังเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวจะไปหาซื้อกับข้าวได้บัดทีนี้ <laughs> ได้อยู่ ถามว่าได้ก็ได้อยู่ แต่มันได้บ่ค่อยถูกใจ แต่ก็ถือว่าดีกว่าบ่ได้ช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ โดนแล้วซูบ่ได้ช้อปปิ้งค่ะเพื่อน กะเดี๋ยวไปถึงบ้านสิให้เบิ่งเนาะว่าได้อีหยังแหน่ <laughs> เอาไว้แต่ใส่ค่ะเพื่อนๆ บ่แม่นอีหยังดอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไปใดมาใดจั่งซี้ล่ะค่ะ มันหาเสื้อผ้าใส่บ่ค่อยมีค่ะ ถามว่ามีหลายบ่เสื้อผ้า มันก็มีหลาย แต่ว่าไอ้เสื้อผ้าใหม่ที่แบบออกมาแบบใหม่ๆจั่งซี้ เรายังบ่ทันได้มีเลยค่ะ ก็เลยอยากมาเบิ่งก่อน ก่อนที่ว่าจะบ่ได้ช้อปปิ้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ได้ใส่ไปใดก็บ่เป็นอิหยัง ยามมีโอกาสเราก็จั่งใส่ มาหาซื้อตอนที่ว่ามันช่วงมันถูกนำค่ะ ช่วงมันเปลี่ยนซีซั่นเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเซลล์ เราก็มาเบิ่ง อันใดที่แบบเราถูกใจมันบ่ได้เซลล์ เราก็ซื้อ อันใดที่แบบว่ามันเซลล์ คันว่าถูกใจก็ซื้อไป มันมีหลายตัวที่ถูกใจอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวมันน้อย มันบ่มีไซส์เนาะค่ะเนาะ คันว่าของเซลล์เนาะค่ะเนาะ มาทีหลังบ่ได้นำเขา ก็เลยก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่หลาย เดี๋ยวก็จะไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็จั่ง พามาเบิ่งว่าได้อีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็ช้อปปิ้งใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ซื้อกับข้าวก็ใกล้ๆบ้าน แค่ค่ะ No, I'm not finished yet.
What?
You got some coat inside there. This one have to be somewhere. Look. I put this one on top.
This can come out. I can take them out.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Susy Porrelli Channel เช่นเคยนะคะ ตอนนี้ซูกะไปซื้อของแล้วก็ช้อปปิ้งกลับมาบ้านเพิ่งถึงเนาะค่ะเนาะเอากับข้าวกับปลาเข้าตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้อยู่ห้องแต่งตัวค่ะ จะเอาเสื้อผ้ามาอวดว่าได้หยังได้ตัวใดแน่ <laughs> จริงๆอะอยากช้อปปิ้งให้มันได้หลายที่สุดเนาะก็เอาส่วนที่ว่ามันลดบ้างบ่ลดบ้างก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะว่าตัวใดที่เฮามัก ก็ได้มาหลายตัวอยู่ค่ะ ก็เลยอยากจะมาอวดเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสุได้อีหยังแหน่อันดับแรกสุจะให้เบิ่งกระโปรงก่อนเด้อค่ะ อันเนี้ยกระโปรงตัวนี้ซูซื้อมาซูได้มาจากหม่องเฮ็ดงานซูนี่แหละค่ะ เพราะว่ายามเราเฮ็ดงานเราก็เบิ่งไว้ตัวใดมันสวยเนาะค่ะเนาะตัวใดที่เรามัก แต่ว่าเวลาช้อปปิ้งยามเราเลิกงานมาจั่งซี้ซูบ่ค่อยได้ช้อปปิ้งค่ะบ่ค่อยได้ซื้อ เพราะว่ามันเลิกแลงก็อยากเลิกงานเสร็จก็อยากกลับบ้านเนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่ามื้อใดหยุดที่ว่าซูได้ไปช้อปปิ้งเพราะว่าอิหยังเพราะว่าเดี๋ยวมันก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วก็เลยเอ้าช้อปปิ้งมาไว้ซะก่อนเดี๋ยวตัวที่เรามักมันก็สิบ่ได้เนาะค่ะเนาะก็เลยฟ้าวไปช้อปปิ้งมื้อนี้นะคะแล้วก็จะให้เบิ่งว่าสุได้อิหยังแหน่ก็คือนี่ค่ะ กระโปรงค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน กระโปรงยีนเนาะค่ะเนาะอันนี้ซื้ออยู่หม่องเฮ็ดงานสุอะค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ตัวนี้ก็ใส่8เนาะค่ะเนาะจริงๆใส่6สู้ก็ใส่ได้เด้อค่ะแต่ว่าเอากันเพื่อไว้เนาะค่ะเนาะก็ตัวใส่หลวมแน่ก็บ่เป็นอีหยัง เพราะว่า เพื่อบางเทื่อเจ้าของอ้วนขึ้นเฮาก็ยังบ่รู้ไว้ว่าอ้วนหรือผอมแต่ก็ถือว่าโอเคไว้เอาไว้ถ้าใส่ช่วงซัมเมอร์หน้าหนาวก็ได้เฮาก็ใส่ถุงน่องเอาเพื่อนๆนี่ ถูกใจซูอยู่ค่ะนี่ ซูจะชอบเสื้อผ้าสไตล์แบบนี้แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวที่2กันเนาะค่ะเนาะ หาหม่องว่างๆก่อน ตัวที่2ก็สิเป็น กางเกง กระเท้าความก่อนเนาะค่ะเนาะสู้ได้ไปเบิ่งช่องหนึ่งซื้อช่องคุณแนทเพิ่นเฮ็ด แต่งหน้านี่ค่ะ แต่งหน้าใส่เสื้อผ้าอีหยังเสียค่ะเสื้อผ้าสไตล์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะพอดีเพิ่นเอาเสื้อผ้ามาใส่ ให้เบิ่งเป็นเสื้อผ้าหนัง พอดีช่วงนี้มันเป็นซีซั่นที่ว่า เข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวเขาก็เลยเอาพวกเสื้อผ้าหนังมา เจ้าของเฮ็ดเสื้อผ้าก็เลยเห็นอุ๊ยมันโดนใจจังซี่นะสู้ก็เลยว่าอุ๊ย สู้เล็งไว้จังซี่ <laughs> เฮ็ดเสื้อผ้าตัวใดก็สิเล็งไว้ตัวใดถูกใจเนาะค่ะเนาะแต่หมอสู้ก็เลยไปได้มาเนี่ยค่ะ เป็นอยู่ร้านสู้เองเด้อค่ะสู้อยู่ร้านหม่องเฮ็ดงานสู้เองก็เป็นกางเกงหนังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน ก็จะเป็นกางเกงหนังให้เบิ่งด้านหลัง มันเป็นกระเป๋า บ่แม่นกระเป๋าจริงเด้อค่ะ บ่มีกระเป๋าแต่ว่ามันเฮ็ดไว้มันเป็นดีไซน์ออกแบบแล้วก็ซิปข้างเห็นบ่คะเพื่อนนี่ เห็นบ่ ถูกใจผ้าหนังดีมากเลยค่ะเพื่อนเห็นบ่นี่ผ้าเขาจะแบบ หนังดีมากถูกใจซูอยู่ค่ะ จริงๆแล้วซูอยากได้ใส่6แต่มันบ่มีเพราะว่าอยู่อังกฤษใส่เขาจะมี6 8 10 12 14 16อีหยังไปจังซี่เนาะค่ะรุ่นคนที่ว่าโตซ้ำกันกับซูส่วนมากจะใส่6กับ8ถึง10เท่านั้น คันเลย10ก็สิโตใหญ่ขึ้นไปอีกแน่จังซี่นะคะแต่ว่าสำหรับซูเป็นคนเอวน้อยเนาะค่ะเนาะซูต้องการใส่6แต่ว่าซูไปออเดอร์แล้วมันบ่มี มันบ่ allow เพราะว่ามันขายเบิดแล้วซูก็เลยย่านมันเบิดซะก่อนก็เลยเอาใส่8มานี่ล่ะค่ะใส่หลวมนิดๆก็บ่เป็นหยังแต่มันก็ยังสวยอยู่ค่ะโดนใจมากเดี๋ยวมื้อหลังสิใส่ให้เบิ่งหรือสิใส่ให้เบิ่งมื้อนี้บ่ <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งยกมือขึ้น <laughs> ต่อไปโต๊ะต่อไปเด้อค่ะเพื่อน โต๊ะต่อไปก็เป็นหนังอีก แต่มันหนังคนละแบบ อยู่หม้องเฮ็ดงานสูคือกันค่ะ สวยๆตัวใดตัวใดก็เล็งไว้ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันเป็นซิปหน้ามีกระเป๋า แต่หนังของเขาคือ อันนี้จะเป็นหนังออกเหลื่อมๆน้อยๆค่ะ ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นนี่ค่ะ มันก็เป็นเครื่องเกงทั่วไป แต่มันเป็นหนังเนี่ยค่ะ อันนี้สำหรับ ซูไปได้มาสำหรับเสื้อผ้า petite สำหรับคนตัวน้อยเนาะค่ะ เห็นบ่เขาจะเขียนไว้นี่ petite สำหรับคนตัวน้อยเนาะค่ะเนาะ อันตัวนี้ก็คือตัวธรรมดา มันบ่มี petite ก็เลยเอาธรรมดา แต่ขาก็พอดีค่ะ เนี่ยสูได้มาใส่หกใส่พอดีมากเลยค่ะเพื่อนเห็นบ่ หนังดีมากเลย จะออกเหลื่อมๆแน่ เดี๋ยวซูจะให้เบิ่งความแตกต่าง ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้เขาจะ ผ้าเขาจะ เป็นหนังที่แบบว่าผิวด้านจักหน่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังที่แบบว่า ออกเหลื่อมๆจักหน่อย ใส่แล้วสวยทั้งสองตัวแหละค่ะ แต่คนละทรงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเบิ่ง เสื้อกันบ้างเนาะค่ะเนาะเรามาเบิ่งเสื้อกันบ้างว่าสูได้เสื้ออีหยังมาแน่ เดี๋ยวมาเบิ่ง <laughs> มีหลายตัวมากอยากได้ตัวที่อยากได้กับ ดันบ่มี มันบ่โดนใจค่ะเพื่อน ซูก็เลยไปได้มานี่ค่ะ มันเป็น outlet เนาะค่ะเนาะมันจะเป็นเสื้อผ้ารวมเฮาก็ไปเลือกเบิ่งตัวใดอันนี้ก็ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อน ซูยังบ่ได้ลองนะเพราะว่าตอนนี้อยู่ร้านน่ะเขาจะบ่ให้ลองเสื้อผ้าเดี๋ยวเฮาซื้อมาก่อน แล้วก็เฮาเอามาลองอยู่บ้าน ลองเสร็จเรียบร้อยถ้าตัวใดใส่บ่ได้เนาะค่ะเนาะเฮาก็จั่งเอาไปคืนแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันล็อกดาวน์แล้วเฮา บ่สามารถเอาไปคืนได้ก็หลังจากที่เขาเปิด ช็อปเปิดหยังแล้วเขาจะเอาไปคืนได้ค่ะ ถามเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ มันจะมีสีขาวกับสีดำเนาะค่ะเนาะ ซูก็เลยเอาสีดำมา สีดำมันใส่กับเสื้อผ้าตัวใดได้ง่ายอู้แต่ว่าสีขาวมันก็เข้ากันกับกางเกงเนาะค่ะเนาะ ชอบมากเลยค่ะ อันนี้มันอาจจะเป็นไซส์6เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งไซส์อีหยัง ไซส์ S มันจะมี S M L ถ้าว่าอยู่นี่ซูต้องใส่ไซส์ S ค่ะไซส์ M บ่ได้ไซส์ M ใหญ่แฮงเพื่อนๆ หรือว่า extra small ค่ะซูจังสิใส่ได้อีหลีแต่ว่าตัวนี้ไซส์ S ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตัวนี้อยากใส่ให้ลองให้เบิ่งมากเลย ชอบมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวซูจะลองใส่เบิ่งเนาะค่ะเนาะจักหน่อยหนึงเดี๋ยวมาเบิ่งโตต่อไปเลยค่ะ โตต่อไปกะ จะไล่ผู้เฒ่าแน่เด้อค่ะ แต่มันบ่มี choice อีหลีแต่มันโดนใจ รูปทรงลักษณะ แบบของมันน่ะมันโดนใจ แต่ลายมันบ่โดน <laughs> บ่โดนมาก มันเป็นลายแบบ ดอกไม้ดอกไม้แน่ มันจะออกแบบเชิงผู้ใหญ่แน่ค่ะ แต่ว่าสุกอะอายุสุกอะเชิงผู้ใหญ่อยู่แต่ว่า แบบของเขากับวัยรุ่นนะคะ กะ มันก็เหมาะสมกับเจ้าของอะล่ะแต่ว่ามันลายดอกไป <laughs> สูไปเบิ่งกับแฟนสูเห็นลายบอกส่ายหัวเลย แต่เฮ็ดจั่งใดได้มันโดนใจก็ต้องเอาบ่เป็นอีหยังเฮาเอามาดัดแปลงใส่เอา เนาะสูใส่ได้สูฮู้จักดัดแปลงใส่เอาอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวสูจะให้เบิ่งนี่คือ เห็นบ่คะเพื่อน มันน่ารักนะ นี่และที่สำคัญก็คือว่าด้านหลังเพื่อนๆเบิ่งด้านหลังเห็นบ่นี่นี่คือด้านหลัง แล้วมันก็จะมีผูกโบเห็นบ่คะเพื่อนนี่เว้าแล้วมันบ่เห็นทรงนะ มันต้องใส่ให้เบิ่งสูก็ยังบ่ได้ลองคือกันเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งค่ะเพื่อนนี่ เห็นบ่คะเพื่อนแต่ลายดิที่ <laughs> ลายมันดอกมากเลย ใส่แล้วคนสิฮ้องโอ้ยเลยล่ะนี่เฮ้ยใส่แล้วไปนั่งจิบแชมเปญมันสิเข้ากันบ่น้อนี่ อันนี้มันต้องใส่กินดื่มไวน์ชุดนี้มันต้องใส่ดื่มไวน์แชมเปญคือสิบ่เข้าดอก <laughs> แชมเปญก็ต้องอีกโตนึง <laughs> พุ่นน่ะเว้าไปพี่น้องเอ้ยเว้าให้ม่วนซื่อๆเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวสุจะลองใส่ให้เบิ่งเด้อว่ามันสิเข้าบ่เข้าเพื่อนๆเบิ่งเด้อว่าสวยบ่สวย เป็นบอกสูในเด้อว่าสวยหรือบ่สวยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งจักโตค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเป็นจังไดเนี่ย <laughs> เห็นบ่ค่ะด้านหลังโอ้ยแม่เจ้า ด้านหลังมันเซ็กซี่มากเพื่อนๆชอบมากเลย แต่ว่าด้านหน้าเขาก็จะเรียบร้อยแน่นอนค่ะถ้าอายุหลายแล้วเขาก็แต่งให้มันเข้าก็เอิ้นว่าอิหยังอะเซ็กซี่เซ็กซี่ได้นิดหน่อย <laughs> แต่อย่ามากอิหยังประมาณนั้นนะคะก็ด้านหลังถือโอเคอยู่ด้านหน้าเขาก็ปิดไปเพื่อนๆเบิ่งเป็นจังไดแน่เดี๋ยวซูจะยืนให้เบิ่งเด้อค่ะหนูจะซูจะให้เบิ่งเกงนำซูใส่กางเกงหนังนำค่ะเบิ่งดูเป็นจังไดนี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ค่ะ ส่วนด้านหลังกะนี่ค่ะ เห็นบ่บ่โป๊ปานใดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิดเลย เห็นบ่ค่ะด้านหลังเพื่อนๆผูกโบสู้กับผูกบ่ถนัดเนาะค่ะเนาะจริงๆมันต้องผูกขึ้นไปอีกไงๆแต่ว่าก็ผูกได้แค่นี้นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่กับกางเกงหนัง เป็นจังไดเนี่ยค่ะเพื่อนเข้ากันบ่ <laughs> อุ้ยเล็บสุมันเกาะเห็นบ่ค่ะเพื่อนนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งทั้งตัวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกระสอบอยู่เด้อค่ะเพื่อนเห็นบ่ก็ถือว่าโอเคอยู่แบบอยู่นี่มันหนาวเนาะค่ะเนาะก็จะใส่ประมาณนี้แต่ว่าลายมันก็สิอันนี้แน่แต่สู้ก็สอบอยู่เด้อค่ะสู้สอบด้านหลังมันค่ะเพื่อนได้สู้เห็นบ่เห็นด้านหลังบ่ค่ะเพื่อนนี่ แอบเซ็กซี่นิดๆค่ะ ถือว่าผ่านอยู่ค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวโตต่อไป เดี๋ยวเบิ่งกันแล้วเพื่อนๆซอยเบิ่งนำเด้อค่ะ ว่ามันเป็นยังไงแน่เนาะค่ะเนาะ มาลองเสื้อตัวนี้ให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆเห็นบ่นี่ สูลองเบิ่งกับกางเกงหนังแล้วมันบ่เข้ากันมันเป็นสีดำโพดสูก็เลยเอากางเกงยีนมาใส่ให้มันคู่กันค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ เรียบร้อยไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะนี่ ก็โอเคอยู่ <laughs> ชอบอยู่ค่ะ ตัวนี้ เสื้อสองตัวใส่ให้มันเข้ากันก็โอเคอยู่ค่ะ ชอบตัวใดบอกได้เด้อค่ะ แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวสุก็จะได้ลาเพื่อนๆไปกับ สุดใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บอกด้วยว่าสุดใดสวยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดว่าได้ใส่ออกงานก็จะได้ เตรียมพร้อมได้เลยบ่ต้องมานั่งเลือกให้เสียเวลาเนาะค่ะ เดี๋ยวสุก็จะลาเพื่อนๆแค่นี้เนาะค่ะได้กลับมาพบกับสุใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ